ฮัลโหล วันนี้เรามา usj อีกแล้ว แต่วันนี้มาแปลกลองมาโดยรถบัสดู มันก็สะดวกดีนะ แต่คือรถบัสเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาจากโกเบเนี่ย คือคันแรกเนี่ย มันจะเริ่มรอบที่เก้าโมงเช้า ซึ่งสำหรับบางคนก็คืออาจจะดูสายไป แบบว่าถ้ามาครั้งเดียวในชีวิต กว่าจะถึง โอ้ย แดดแรง กว่าจะมาถึงมันก็แบบ สิบกว่าแล้วอะ ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์คนที่อยากมาแต่เช้า เพราะบางคนก็มาตั้งแต่ แปดเก้าโมงกันเข้าใจ บางคนอาจจะมาครั้งเดียวในชีวิตเนาะ แต่เรามาได้เรื่อยๆว่ะ บ้านอยู่โกเบ นี่ตาราง ตารางรถบัส จริงๆมันมีแบบว่ามาจากหลายที่มากเลยนะ คือ osaka ก็มี โตเกียวยังมีอ่ะ แต่มันคงเป็นรถบัสแบบยาวๆข้ามคืน เนี่ย แต่เราใช้รถบัสสายนี้ คือจากฝั่งโกเบมามันสะดวกนะ แล้วมันก็คือแบบ ได้นั่งชัวร์ๆ ได้นั่งยาวๆเลย จนมาถึงที่เนี่ย แต่ก็นะ ก็แล้วแต่คนละกัน บางคนที่คล่องรถไฟแล้วเนี่ย รถไฟก็น่าจะดีกว่าแหละ นี่ มันจะมาโผล่ด้านข้างๆของตัว park นะ อ้อลืมบอก รถบัสเนี่ย ถ้าเกิดมาจากซานโนะเนี่ย เจ็ดร้อยเยนนะ นี่ ซันโนมิยะ สถานีโกเบ เจ็ดร้อยเยน ใครพักที่ไหนก็ลองดูกันแล้วกันว่ามีรถบัสไหมแต่คือมันมีเยอะมากเลยนะ คนก็โล่งด้วย สบายเลยอะวันนี้ แต่ก็ถึงสาย ตอนนี้ สิบโมงกว่า สิบโมงยี่สิบ ซึ่งเราอะมาถึงซันโนมิยะตรงสถานีเนี่ย ตั้งแต่ เก้าโมงกว่า แล้วก็ได้ขึ้นรถรอบ เก้าโมงครึ่ง มาถึงตอน สิบโมงกว่า สำหรับบางคนก็ถือว่าสายละ โอ้ย แดดแรงมากวันนี้คิดว่าอยากจะมาอัปเดตแบบจริงจังเลยว่า Universal Studio Japan ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะพยายามเดินให้ได้ ครบทุกโซนที่สุด น่าจะพอดูออกแล้วมั้ยแดดแม่งแรงมาก ไป ลุยกันดีกว่า ทางเข้าด้านข้าง ไม่รู้มีใครเคยเห็นไหม นี่ ตรงนี้ ไม่มีคนเลย เพราะคนมันก็ไปเข้าด้านหน้ากันหมดปะวะคนที่มารถไฟ ซึ่งด้านหน้ามันก็จะไม่ใช่ตรงนี้ อันนี้มันคือด้านข้าง ถ่ายรูปสบายเลยอย่างเงี้ย ไม่มีคน ลุยกันเลย อัปเดต usj สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการครับวันนี้ ลุยลุยลุย เข้ามาแล้ว โอ้ ร้อนชิบหายวันนี้ เฮ้ย วิวที่คุ้นเคย ถือว่ามาส่งท้ายก่อนกลับไทยแล้วกันครั้งนี้ เพราะว่าเราจะต้องกลับไทยเป็นเวลาหนึ่งเดือนในวันมะรืน นี่ ที่เพิ่งมาถ่าย เมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว ช่วงนี้มันมีอีเวนต์วันพีซเดอร์ เดี๋ยวเราจะมาดู และเดี๋ยวจะมาเล่าความประทับใจให้ฟังนะ เพราะว่า มันถ่ายไม่ได้ มันได้แค่ดูแล้วก็มานั่งเล่าให้ฟัง นี่จัดยาวเลยนะ ถึงเดือนตุลา แต่เหมือนไม่รู้ว่ามันจะมีวิธีการซื้อตั๋วที่ง่ายๆสำหรับคนไทยที่อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่เราซื้อนี่ก็งมนานเหมือนกัน ขนาดพอรู้ภาษาญี่ปุ่นบ้างนะ งมในเว็บนานมาก แต่ท้ายก็ได้ตั๋วมาในครอบครอง ไปลุยกันดีกว่า เดี๋ยวจะลองไปกด บัตรเข้าโซน mario ดูว่า จะพอมีลุ้นไหมว่าวันนี้จะได้เข้าหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวขอ เดินไปก่อน อ่ะ ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆระหว่างเดิน ช่วงฤดูร้อนนะ วันนี้คือวันที่สองสิงหาลองดูว่าคนเยอะไหม จริงๆฤดูร้อนนี่เป็นช่วงที่คนน้อยสุดของ usj นะ นี่น้อยแล้วนะ ลองดู นี่คือน้อยนะ นี่คือน้อยจริงๆนะ อุ้ย พาเลทจะมาพอดีว่ะ แต่เดี๋ยวเราเมินไปก่อน ขอไปลองดูตรง กดบัตร mario ก่อน เผื่อฟุก ได้เข้าเร็ว ไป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  นี่ลองดูคนมันก็ เยอะนะแต่ไม่ได้เยอะเลวร้าย เชื่อฉันเถอะ ฉันมาทุกเดือน เฮ้ย Puss in Boots กับ Shrek Puss in Boots แล้วก็ Shrek โอ้ยเช็คเตาะสาวว่ะ ใช้ไม่ได้เลยนะ เจ้าชู้นะ ไอ้เขียว ไป ลองไปกดบัตร ดูกัน เผื่อมันฟุกได้ mario จะว่าไปก็ไม่ได้เข้านานแล้ว นั่นแหละครับท่านผู้ชม เราได้รอบเข้าตอน สองทุ่มสี่สิบ ก็คืออีกสิบชั่วโมงนับจากนี้ โอ้โห นี่คือในวันที่คนไม่เยอะมากแล้วนะ แล้วเรามากดบัตรตอน สิบโมงครึ่ง เราได้เข้าตอน สองทุ่มสี่สิบ ที่กดบัตรมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะมีป้ายอยู่ เขียนว่า Super Nintendo World นี่ จะมีป้ายเหลืองๆนี่อยู่ Super Nintendo World เราก็เดินเข้าไปในรูนี้ มันจะเหมือนสวน ข้างบนมีรถไฟเหาะฮอลลีวูดดรีม โอ้ยน่ากลัว เดินเข้าไปในรูนี้ มันก็จะมีที่กดบัตรอยู่ เราก็เอาบัตรของเราไปสแกน แล้วมันก็จะให้เลือกรอบ มันก็โชว์รอบที่เหลือของวันนี้ว่ามันเหลือกี่รอบบ้าง เราก็เลือกซะว่าจะเอาเวลาไหน นี่มันอยู่ตรงนี้นะ ตรงข้ามกับร้านนี้ เมลไดฟ์ ตรงข้ามกับร้านอาหารร้านนี้ ที่มีรถสไตล์อเมริกันจอดเรียงรายกันอยู่ ใครที่เคยมาก็น่าจะพอนึกออกว่าตรงนี้มันคือตรงไหน เดินเข้าไปคือเจอเลยที่กดบัตร เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำจริงๆนะ แน่นอน ซื้อพาสมาจากไทยเถอะ ขอย้ำอีกครั้งว่าเรามากดบัตรตอน สิบโมงครึ่งได้เข้าตอน สองทุ่มสี่สิบ เพราะฉะนั้นใครมาจากไทยก็ซื้อบัตรมาจากไทยเถอะ ดีกว่าเยอะ สะดวก ได้เข้าชัวร์นะ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาเดินชมละว่า อัปเดต สองพันยี่สิบสาม Universal Studio Japan เป็นยังไงบ้าง ไปกินข้าวกัน กินข้าวกัน เอาละเอออิ่ม จะลุยแล้วนะ จะพาเดินเล่นแล้วนะ เอาให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันวันนี้ ดูว่าจะได้สักกี่โซน อันนี้เราวาร์ปกลับมาตรงหน้าทางเข้าแล้ว หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารเสร็จ โอเค เริ่มกันเลย แน่นอนนี่คือโซนด้านหน้าสุด ของ Universal Studio Japan โซนนี้มีชื่อว่า โซนฮอลลีวูด โซนฮอลลีวูด มาเดินดูกันเลย ซึ่งโซนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่นะจะเป็นแนวร้านขายของฝากซะเยอะนะ อ่ะ เนี่ย อย่างขวามือร้านแรกที่เจอเนี่ย Beverly Hills Gift อันนี้ก็แน่นอนเป็นร้านขายของฝาก แต่ว่าร้านเนี้ยมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ มันจะเปลี่ยนธีมของฝากไปเรื่อยๆ ตามแต่อีเวนท์ที่มาจัด อย่างเช่นตอนเนี้ยมันเป็นอีเวนต์ One Piece เนาะ One Piece นี่ก็จะรู้กันว่าจัดทุกซัมเมอร์ของญี่ปุ่น ทำให้ร้านนี้เนี่ย ตอนนี้จะขายของ One Piece เป็นหลัก เดี๋ยวให้ดูของคร่าวๆกันหน่อยแล้วกันนะ ว่าเป็นประมาณไหน เนี่ยเข้ามาก็เจอเลยจ้า อุ้ยเพลงดัง ลุย อ่ะ ออกมาจากร้าน Beverly Hills Gift แล้วนะ ด้านหน้านี่คือมีป๊อปคอร์นเลย เป็นป๊อปคอร์นธีม Mario ซึ่งป๊อปคอร์นไอธีม Mario เนี่ยนะ มันจะมีกล่องให้เลือก สองอัน อันนึงคือเป็นดาว ดาวที่มันสามารถแบบเปิดปิดไฟได้อะน่าจะเคยเห็นกันแวบๆ กับอีกอันนึงคือเป็นตัว Mario Kart มี สองอันให้เลือกเด้อ ซึ่งถังเนี่ยก็สามารถเอามา refill ป๊อปคอร์นได้เด้อ แต่เสียตังค์นะ ไม่ได้ฟรีนะ ไปลุยลุยต่อ ฝั่งตรงข้ามกับร้านป๊อปคอร์นอันนี้ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกเหมือนกันนะ อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย ดูซิ